มาใส่ลาทายนี่ได้บ่ลูกพี่ อยู่กับลูกพี่อีซูซุแม็กทอส รถอีซูซุเนี่ยถ้าคนขับชื่อแม็กก็เลยเข้ากันพอดีอีซูซุแม็กทอส แม็กสอสุนิต มีสายาหลายเด้สอสุนิตสิทธิ์พิชิตสุนัขก็มีเด้ แม่งที่คือว่าพิชิตแล้วมักเหยียบหมาเนาะ ขับรถหาเหยียบแต่หมาเขาว่า <laughs> มันบ่หลีกเนาะหาบสองก็มีแล้วว่า บาดนี้ผมเลยให้สายาใหม่ อีซูซุแม็กทรอสนี่แม็กทรอส ไปลูกพี่ ตัวแรงประจำทีม ไปแม่ พี่ก็ใส่อีกเด้ไอ้ ใส่เลยพี่ใส่เลย บ่ไปใส่อีกเด้ว่า เฮ้ยได้อีกบ่จักตักลูกพี่ว่า จัดหนักให้เด้ เรื่องนี้ได้แม็กทอดเรา แล้วลงมาอีกแล้วพี่ เอ้ กระบะมันหน่อยเนาะคันนั้นหัวใหญ่ๆเนาะแต่หัวใหญ่ๆกระบะน้อยๆเนาะ ใหญ่แต่หัว ใหญ่แต่หัวกับเครื่องเนาะ
เดี๋ยวผมว่ามันคักบ่ได้เก็บเลย
มาโค้งมาเลยโค้งมาเลย โค้งเลยโค้งเลยเออโค้งมาเลย แต่ทางข้าง วิ่งวนไปเลย บารมีพ่อแม่ เจ้ากบน้อย พอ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  บ้างเบาๆนะลูกพี่ วางเบาๆหน่อย มันอันนี้ว่าไรมันอัน นะเอามุมไม่ ไกลพ้นปะ นี่ละมุมนี้จังเห็นรถ มาแล้วตัวช่วย ตัวแรงของคุณตัวแรงของลูกพี่ ลูกพี่ใช่ผู้ใด อีซูยังอันนี้เด้อเดินยังได้สายยาอยู่ ไปไป มันก็เรียนไหนนะพี่เปรียบที่เลยเหลืองไปครับคุณ ขับด้วยชายโอม มันไก่คนพี่น้องย้อนแสงแล้วเขายืนทั้งบ่ได้ฝุ่น แต่มันนี่แปลกๆพี่น้องฝุ่นคือยังฝุ่นอยู่ตลอดเนี่ยคือยังฝุ่นควันไฟนี่แหมแต่ว่าบ่ได้เป็นแต่นี่เด้นู่นเห็นไหม เป็นอันเป็นฝ้าจางๆเป็นคือยังอันจังไดดอก เดินหน้าลงมาโอมเดินหน้ามา อุ่น ใช่โอมใช่หลงทางแล้ว วนไปเลย รถบริษัท อันนี้รถบริษัทเด้นี่ ลูกพี่เราเอาทั้งแก้มหน้าไปถุยก็ยังว่ากำแพงยังบ่มา 115 ตัวแรงของลูกพี่แก อีก ว่า ใส่หลายๆ ดูรถบริษัท เราว่ากระบะของเราใหญ่กว่าหมู่แล้วว่า หัวแปะๆ แต่ว่ากระบะใหญ่ ขับทั้งรถไถเอาทั้งรถหกล้อเด้ ใส่อม นั่นแล้วนะว่า เนี่ย สองตักก็คือเต็มเลยลูกพี่ แอร์เย็นบ่แอร์ โอ้ย ใส่หัวแอร์บ่มีเหรอ <laughs> แอร์บ่เย็นหรอก สวัสดี สวัสดีพี่น้องป้องปายชาวยูทูบ ช่องออมสินออนทัวร์ นะ สามตักเต็มมอกลอก นี่ เขาบอกแล้วว่ารถเพิ่นอันกระบะใหญ่ มาดู หนึ่งธรรมดาเด้ บ่มีอันนี้ บ่ได้ใส่สโลว์เด้นี่ ไปเฮ็ดคาดมาใหม่เหรอวะ ฮะ ไปเฮ็ดคาดมาใหม่ติ คือส่งไปแต่จวด ก็ไปแต่จวดก็เก่าอยู่ว่ะ
วนกับบ่มี หัวฉีดไป หัวฉีดก่อนหัวหนึ่ง
เอาไปเช็คแล้วบ่
เดี๋ยวจะเบรกบ่ทันเฮ็ด อุดก่อน
ห่วย โอ้ย อย่าว่าเบรกบ่มีเถอะเว้ย
โอ้ย หัวสัก แล้วรอดมันยังเก๋ มันอุดรอดมัน
ดึงซ้ายดึงขวา ดึงซ้ายหรือดึงขวา
มันจับตัวทางขวาไง
ทางขวาก็ดึงซ้ายแล้วติ
ทางซ้ายมันบ่จับ
มันดึงซ้ายแล้วติ มันบ่อยู่นำกันบ่ มันบ่สามัคคีกัน
หามือคิ้ว
ไหน เดี๋ยวพี่
เงิน 5 ล้าน ผมวางสั่นรวด
บ่แล่นวนไปคือหมู่
คนไม่เฮ็ดตัวที่เดียวเลยบ่มากค่าครับไป
แต่ว่าเห็นแต่ขอบสาใหม่ๆ มันคือแล้วล่ะ บ่เฮ็ดแต่ยามเหิงเขาว่า พูดถึงเรื่องอันนี้ เรื่องไอ้ขุดบ่อหลวง งบประมาณ 5 ล้านว่าซั่น มาเฮ็ดไอ้ เฮ็ดพอแล้วมือ มาเอาแต่ต้นไม้ออก เขาก็เลยไม่เซ็นผ่านให้ เลยบ่ผ่าน เลยต้องมาแก้ใหม่ นะอยู่กับลูกพี่คือเก่าหั่นละ จอดทารถโดนเนี่ยรถสี่คันหนึ่ง ยังใส่วิ่งไกล เดี๋ยวบ่อแล้วบ่อนี่ลูกพี่เราสิพาไปหาหลอกหน้ากินป่าแล้วว่ะ เดี๋ยวต้องเอาบ่อนี้ให้เสร็จให้จบ มื้อนี้ก็น่าสิจบ เพราะว่าดินยังไหลอยู่แต่ว่าเขาเอาเศร้าขึ้นแล้วล่ะ วันนี้เลยฮอดเป็นพักเลย ย่างนี่ก็สิลงย่างลงไปแต่งให้มันงามจักหน่อย รู้ว่าลูกพี่เราสิลงไปวะ ต้องดูรอดูก่อน รอหนาดินไปก่อน ไปสามตัก ใส่ได้ดอกตัก200บนตัก140 140ก็ประมาณจักหกตัก เดี๋ยวพาเบิ้งหมองมันพังเท่าไรเมื่อกี้คลิปก้อนนะพายืนเบิ้งบ่มันบ่เห็นชัดปานใด นี่ มันพังลงมา ถามลูกพี่แล้วว่ามันเป็นดินบ่จับกันแล้วว่าคันมันมีน้ำ คันมีน้ำน่ะแน่นแต่ว่าคันบ่มีน้ำน่ะมันเป็นแบบนี้ดินมันเป็นคล้ายๆดินมันแล้วว่า บ่ต้องเลือกเด้อพี่น้องย่างมาใกล้ๆนี่เสียววะเสียววับเนาะ เนี่ย พังบ่หลายดอก อันดินหมองเราปั้นพุ่นเด้อยู่เทิงพุ่นเด้ เดี๋ยวหมองอยู่เทิงพุ่นเด้ มันบ่พังเด้มันพังดินใหม่นี่ดินใน หนาสั้นดินเลยแหละ ที่ว่าหมองเราขุดไปใส่มันพังบ่พังพุ่น นอกจากถืกฝน มาเพราะว่าตรงผ่านพังเด้ สไลด์ลงมามันเป็นดินดินขาวๆเห็นไหม ดินขาวๆมันโสดลงมา มันสไลด์มาเลย ถ้ามีน้ำอยู่ไปบ่เป็นหยังแล้วว่าแต่ฟังนี่บ่เป็นหยังฟังนี่ ลูกพี่เฮ็ดให้ของงามเด้อแล้วนี่เขาเฮ็ดใหม่อยู่แล้วว่า บ่ได้แล้วแล้วว่า เดี๋ยวสิว่า เฮ็ดซ้ำนี่ก็มาย่องกันว่าเฮ็ดงามว่าติบ่แม่นอันนี้เจ้าของนาเพิ่นว่าพอแล้วเด้อบ่ให้เอาลงอีกแล้วว่าเฮ็ดเป็นชั้นเป็นพักไว้ต่างหาก เดี๋ยวเวลาคนลงมาล่ะมันสิขึ้นบ่ได้แล้วว่า ให้ลูกพี่เฮ็ดเป็นบันไดให้เบิ่งอยู่ ลูกพี่ทำเป็นบันไดให้ดูหน่อยสิว่านะ รถมันห่างพี่น้อง แต่บ่หยังสิถ่ายเบิ่งดอกหลายก็มาอัปเดตสานี่นี่ล่ะ เดี๋ยวตอนลูกพี่เราแต่งก้นสาหรือว่าเก็บงานส่งงานสิมาถ่ายเบิ่งอีกทีหนึงนะ เอาน้องนะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็จะประมาณนี้แหละ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ทารถโดนพี่น้อง รถสี่คันแล่นห่างๆกัน มันใช้แล่นไก่มั้ง คันรุ่น200นั่นปกติรถมันต้องจัก8คันพอดีแล่นสวนกัน8คันกันมันหลายทีมงานรถแมคโครหลาย รถหกล้อก็มีสิทธิ์เลือกหลาย แล้วจักสิไปทางใดแน่ ยังรับรถ600เด้อมาเด้อใครสมัครใครจะมาขับร่วมด้วย งานไก่งานไก่วิ่งด้วยกัน นะพี่น้องนะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ